ถึงแล้วเนี่ยแก่นมะกรูด
ไม่มีขึ้นข้างบนนะ
แก่นมะกรูด
เออรถขึ้นถึงข้างบนนู่นน่ะ
สิบเจ็ดสองห้า
รดน้ำต้นไม้ด้วย
เนี่ยสะพานแห่งความโชคดี
ห้ามขับรถขึ้นสะพาน
สิบเจ็ดสองห้าหนึ่งมกราคมสองห้าหกเจ็ด
โอ้ยไฟไฟหมด
มาถึง แก่นมะกรูดนู่นน่ะช้างตัวเบ้อเร่อเลย
รดน้ำต้นไม้แล้ว
ช้างตัวเบ้อเร่อเลยนู่น
อุ้ยเฮ้ยมันรดน้ำต้นไม้แล้วว่ะ
เนี่ยเนี่ยขับรถไปเรื่อยผมก็ถ่ายไปเรื่อย
เออมีแค่นี้นะ
รอบก็กลับได้เลย
ไอ้นั่นเยอะกว่าอีกร้านน้ำแล้วเข้าไปไม่ได้แล้ว
แก่นมะกรูด บ้านไร่อุทัยธานี โครงการพื้นที่ต้นแบบบูรณาการแก้ไขปัญหา และพัฒนาพื้นที่ ฮะ
เหรอมีขึ้นไปข้างบนอีก
ไปเดี๋ยวห้าร้อยเมตร
แล้วขึ้นไม่ได้เหรอ
ได้ได้รถไปได้เลยครับ
เอาขับรถไปเหรอ
อ๋อนี่ข้างหน้า
กว้างครับ
อ๋อมีอีกลานหนึ่ง
สวนชาติอ่ะ
อ๋อไปทางนู้นใช่ไหมอันนี้มาข้างหน้ามัน
ครับใช่
เออถึงว่าดิ
ไปเปล่าวะ
ไปเอารถมารถมา
ไปได้เลยครับ
ไปก่อนแล้ว
มีที่จอดกว้างรถมาอันนี้มันข้างหน้า
ไปก่อนเดี๋ยวค่อยลงข้างล่าง
อันนี้
อันนี้อันนี้เปลี่ยนเข้าไปได้เลย
ตำนานป่าแห่งวีรบุรุษ
ไปทางนู้นได้ครับ
หนาวสุดกลางสยามเจ็ดผู้ยิ่งใหญ่แห่งป่าห้วยขาแข้งสืบนาคาเสถียรนั่นนี่ เขาบอกว่ารถขึ้นไม่ได้เลยอีกห้าร้อยเมตร ก็ทิ้งเต็มเลยเนี่ย แก่นมะกรูดนะ